ฉันคือโลก
所以，当我们禅修的时候，闭上眼睛，我们就是全世界，全世界就是我们。
ตอนที่เรากำลังนั่งปฏิบัติธรรมอยู่นั้นให้หลับตาลงพวกเราคือโลกทั้งใบโลกทั้งใบก็คือพวกเราเข้าใจยากใช่ไหมอาจารย์จะพูดให้ชัดเจนขึ้นอีกหน่อยในตอนที่อาจารย์หลับตาลงยามที่ดวงตาของอาจารย์ไม่มองในตอนที่มีระยะห่างที่จำกัดนี้อาจารย์ปิดตาลงอาจารย์ก็คือโลกทั้งใบโลกทั้งใบก็คืออาจารย์ท่าน
理解不了哈，我再讲清楚一点。当我闭上眼睛的时候，当我眼睛不看这个有限的距离的时候，我闭上眼睛，我就是全世界，全世界就是我。哎，
是不是这个在清净观想法里边就有一个导引词哈，
อาจารย์ในการฝึกวิชาโพธิจิตมีคำนำหนึ่งนั่น
嗯。
就是我就是天空，天空就是我，
ก็คือฉันคือท้องฟ้าท้องฟ้าก็คือฉันฉันคือจักรวาลจักรวาลก็คือฉันใช่
我就是宇宙，宇宙就是我。
对，
哎，
จริงๆแล้วเพื่อนร่วมปฏิบัติธรรมหลายคนต่างก็ถามว่านี่มันคือระดับไหนกันนะคือ
好多同修其实都问，就是说，哎，这怎么想呀？这是怎么一种境界呀？
是一种朦胧的意识，
จิตสำนึกที่ขมุกขมัวอย่างหนึ่งจะต้องมีจิตสำนึกนี้ต้องการทำให้จิตใจของตนเองใหญ่ขึ้นมา
要有这个意识啊，要让自己的心胸变得博大哎，他通过这个意识，
มันจะผ่านจิตสำนึกนี้เมื่อท่านคิดว่าฉันคือโลกทั้งใบร่างกายของท่านก็จะผ่อนคลายท่านจะไม่ไปคัดค้านอะไรแบบแข็งข้อจะไม่ต่อต้านจิตใต้สำนึกของตัวท่านเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องจัดการกับมนุษยสัมพันธ์โดยเฉพาะตอนที่มีสองอารมณ์เกิดขึ้นอย่างแรกคือตอนที่เกิดความดีใจอย่างที่สองคือตอนที่เกิดความกลัดกลุ้มใจท่านพูดว่าโลกคือฉัน
当你想我就是全世界的时候，你的身体也就放松了，你不会去僵硬的去挺着，不去与你的意识去对抗，哎，当你去，尤其是处理人际关系的时候，尤其是两种情绪产生的时候，第一个喜悦产生的时候，第二个烦恼产生的时候，你说世界就是我，我就是全世界，
没有对立
ไม่มีศัตรูไม่มีความรู้สึกที่เป็นศัตรูกัน
没有对立感，没有得失感，
ในตอนนั้นท่านก็จะมองคนและเรื่องที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างยุติธรรม
那个时候你会就是非常公正的看待眼前的人和事。
ความโกรธของเขา
他今天的发火，
หรือความขัดหูขัดตาของเขาในวันนี้
或者今天你看他的不顺眼，立刻就觉得，
ก็เหมือนกับในตอนที่พวกเรามองสัตว์ป่าตัวนี้แล้วพูดว่าฉันเกลียดหมาป่าเพราะว่ามันจ้องจะกินแกะอยู่ตลอดในภาพยนตร์ก็เห็นอะไรแบบนี้เหมือนกันดังนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งในวันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าในปีนั้นต่างก็พากันฆ่าหมาป่าใช่หรือเปล่า
就像我们看这个野生动物中，说我讨厌狼，因为狼总在吃羊。在电影里也看到这样的说，狼把羊吃了，所以我讨厌狼。那我们今天作为一个成年人，就懂得，今天我们中国的青藏草原上，说当年都是打狼，对不对？如果今天我们任意让羊自由的生长
ถ้าในวันนี้พวกเราปล่อยให้แกะเกิดและสืบพันธุ์ได้อย่างอิสระตามใจชอบในเวลาไม่เกิน 10 ปีมันต้องกินหญ้าบนที่ราบสูงทิเบตจนหมด
去繁殖的话，青藏草原不出10 年全部吃光草，一棵草都没有了。
เพียงเพราะในโลกของธรรมชาติมีสัตว์กินเนื้ออยู่ถึงได้กำจัดสัตว์กินพืชบางชนิดไปบ้างอย่างเหมาะสม
只因为在自然世界之中有食肉动物，才把一些食草动物适当的消灭一些，消灭一些，才保证了这个森林和草原的存在。
ถึงเป็นหลักประกันว่าป่าและทุ่งหญ้าแห่งนี้จะคงอยู่ต่อไป
我们知道这个生态的平衡。所以，当我们解读了世界的时候，
ตอนที่เราได้วิเคราะห์โลกใบนี้ เห็นปัญหาตรงหน้าก็รู้สึกว่า
我们当看到眼前的烦恼，他会觉得，哎，这根本就不是烦恼。
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหาเลย
我们刚才说这个狗在你家的地上拉了屎了，
สุนัขตัวนี้ได้อึลงบนพื้นบ้านของท่าน ท่านจะรำคาญใจอะไรก็ท่านเต็มใจที่จะเลี้ยงมันเอง
你烦恼啥呀？养狗是你乐意养的，你还花钱养的呢，
ท่านยังจ่ายเงินเพื่อเลี้ยงมันเลยนะท่านจะมาสนใจอึก้อนหนึ่งเหรอ
对不对？你还在乎拉个屎吗？所以就看透了，
ดังนั้นก็จงเข้าใจมองให้ทะลุไม่เพียงแต่ปล่อยวางมันแต่ยังสามารถทำให้ตัวเองมีความสุขได้อีก
看破了，去不但放下它，还能够在其中让自己快乐一点。
ยอมรับโอบอ้อมอารีและมีความสุขใช่ไหมใช่การยอมรับที่แท้จริงนั้นก่อนอื่นท่านต้องมองให้ออกมองมันให้ทะลุท่านก็จะยอมรับไปเองโดยธรรมชาติเช่นเดียวกับซุนหงอคงในเรื่องไส้อิ๋วที่ว่าเจ้าตีลังกาใกล้กว่าแสนลี้
对，接受的本身，你首先要看透，看透它，你自然就接受了。就像孙悟空，《西游记》里的孙悟空说：“ 你一个跟头108000里，
ปีนได้ครึ่งวันแล้วก็ยังอยู่ในฝ่ามือของพระยูไลเจ้าเป็นลิงเจ้าตีลังกาได้ใช่ไหม
最后说翻了半天，翻了半天之后说还在如来佛手心里头，你不就是猴吗？你不能翻吗？
เราเป็นจักรวาล
我就是宇宙，你翻哪里去？
เจ้าจะตีไปไหนล่ะปีนมาครึ่งวันก็ยังอยู่ในมือของข้า
你翻了半天还是我们家地盘儿，是指这个意思，不是佛的手大，而是佛的心大。
หมายความว่าไม่ใช่ว่ามือของพระใหญ่หรอกแต่เป็นใจของพระที่ยิ่งใหญ่ได้เห็นลูกไม้นี้ของเจ้าลิงเจ้ามีเพียงไม่กี่ท่วงท่าเหล่านั้นแต่เรานั้นไร้ขีดจำกัด
哎，所以就看透猴这一套东西了，你不就闹那几招吗？你72 变还是有限的，我是无限的，宇宙是无限的，
จักรวาลเป็นสิ่งที่ไร้ขีดจำกัดใจของพระก็เช่นกัน
佛心是无限的，无量无限，啊，无量无限的光明，
แสงสว่างที่ไร้ขอบเขตไร้ขีดจำกัดท่านจึงจะไม่ถูกคนชักนำไม่ถูกควบคุมโดยความรู้สึกถูกโจมตี
你才不受制于人，不受制于这个法则带给你的冲击和矛盾感。
ไม่มีความขัดแย้งและการโจมตีจากศัตรูไม่มีดังนั้นสิ่งที่อาจารย์ได้พูดไปในวันนี้ค่อนข้างจะลึกหน่อย
没有，所以我那天讲的稍微深一点哈，那希望修了长久一点的人，以后如果有机会多多听一遍，
หากมีโอกาสก็ให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
多听几遍，
ฟังให้เยอะหน่อยอาจจะเป็นประโยชน์
可能会对你的认识、理解会有些帮助。
ต่อความเข้าใจของท่าน ใช่ความจริงแล้วมันลึกซึ้งมากแต่ตอนที่อาจารย์สอนให้ทุกท่านจริงๆแล้วมันง่ายมากท่านไปทำก่อน
对，实际上它很深，但是我教给大家的时候，其实很简单，你先做，我们慢慢的，你10 年之后你继续修这个法，你还会从中获得更大的启示，
จากนี้ 10 ปีฝึกอย่างต่อเนื่องท่านยังจะได้รับการตรัสรู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าจากมันใช่ถูกต้องวิเคราะห์ไม่หมดหรอก
都永远永远都解读不完的。
ดังนั้นแล้วสภาพจิตใจแบบนี้มีวิธีการแบบนี้พวกเราจึงทำให้ทุกท่านได้รับประโยชน์มากมายในคราวเดียว
所以是这样的心境，有了这个法，我们才让大家一下就受益那么多。